มากนะก็คือเห็นว่าไอ้การใช้ โพลิเมอร์สำหรับการผลิตธนบัตร 20 บาทเนี่ย ทำให้เราสามารถใช้ธนบัตรได้เนี่ย ยาวกว่านานกว่าเป็น 4 เท่านะฮะการใช้ธนบัตรกระดาษ ซึ่งก็ของแน่นะฮะมี ผลประโยชน์ผลนะครับทางด้านดีมีประโยชน์นะครับในเรื่องของการที่จะ ลดต้นทุนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผลิตเรื่องของการขนส่งนะครับแล้วก็เป็น สิ่งที่ดีนะฮะต่อสิ่งแวดล้อม ในต่อมานะครับในปีนี้นะฮะ ด้วยประสบการณ์ที่ดีจากการที่จะได้นำเรื่องโพลิเมอร์ออกมาใช้สำหรับธนบัตร 20 บาทเนี่ย เราก็นำนะครับโพลิเมอร์เนี่ยมาใช้ในการผลิต ธนบัตร ชนิด 50 บาทนะครับและ 100 บาท ซึ่งครั้งนี้เนี่ยก็มีลักษณะพิเศษนะฮะเพิ่มเติมเข้ามา นอกจากความสวยงามนะฮะจะเห็นว่าเรามีลักษณะพิเศษ ที่จะรองรับนะครับ ผู้ที่มีข้อจำกัดในเรื่องของการมองนะครับทางด้านสายตานะฮะก็เลยมีการพิมพ์ลายดุนนูนนะฮะในลักษณะเบรลนะฮะเพื่อช่วย ในการที่จะ สำหรับคนที่มีข้อจำกัดทางสายตาเนี่ย ในการที่จะเข้าถึงธนบัตรพวกนี้ นะครับ แล้วก็ของแน่อย่างที่เรียนเนี่ยด้วยความที่เป็นโพลิเมอร์นะครับก็จะมีช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนต่างๆนะครับโดยที่ ความที่ธนบัตรพวกนี้จะมีความอายุยาวนานมากขึ้นเนี่ยเราคิดว่าน่าจะลดต้นทุนนะครับ ในการที่จะผลิตธนบัตรทดแทนเนี่ยได้นะฮะ ไม่น่าจะน้อยกว่า 350 ล้านฉบับเนี่ยต่อปี ซึ่งอีกจะมีการนะครับผลดีในการลด ต้นทุนแล้วก็ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆ ซึ่งธนบัตรนี้นะฮะก็จะนำออกมาใช้ วันที่ 21 พฤษภาคม โทษพฤศจิกายนขออภัยครับ 21 พฤศจิกายนนะฮะ 2568 แล้วก็ขอย้ำนะครับว่าธนบัตรชนิดเดิมเนี่ยก็ยังใช้ได้อย่าง 50 บาทและ100 บาทยังใช้ได้อย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ทางธนาคารแห่งประเทศไทยก็คงมีการพัฒนานะครับเรื่องของการ ผลิต และจำหน่ายธนบัตรเนี่ยอย่างต่อเนื่องนะก็ไม่หยุดยั้งตรงเหล่านี้ เลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตทุกท่านนะชมวิดีทัศน์นะที่เราเตรียมไว้เกี่ยวกับธนบัตร 50 กับ 100 บาทโพลิเมอร์ที่จะนำเสนอวันนี้ครับเชิญชมฮะขอบคุณมากครับ